ค่ะก็อันนี้นะคะเหมียวก็ได้ทำในส่วนของกระดุมตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเราก็แค่ถัก X นะคะถักกลับไปกลับมาตามจำนวนแถวที่เราต้องการอันนี้เหมียวถักทั้งหมดสิบแถวนะ นี่ค่ะถักสิบแถว ถัก X ธรรมดาเนี่ยแหละค่ะถักกลับไปกลับมานะคะ นะคะ พอเราถักกลับไปกลับมาเสร็จเอาแบบเอาแบบที่เราเอ่อต้องการเลยนะ ว่าเราจะเอากี่แถวให้ดูที่กระดุมเรานะคะหรือใครจะถักมากกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ นะคะใครจะถักมากกว่านี้ก็ได้แล้วแต่แล้วเหมียวก็ทำการเย็บให้เราวางกระดุมตามที่เราต้องการนี่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่อันนี้จะห่างไปนิดนึงไม่เป็นไรค่ะเพิ่งเห็นโอเคเหมียวใช้ทั้งหมดห้า ห้าอันนะคะกระดุมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหมียวเย็บเรียบร้อยเราก็กะเม็ดแรกเม็ดสองเม็ดสามให้พอดีจากนั้นเราก็เย็บให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นมาฝั่งด้านนี้ เหมียวก็จะถักทั้งหมดสิบแถวเหมือนกันแต่ว่าเหมียวจะขึ้นที่ห้าแถวแรกก่อนอันนี้ถักห้าแถวนะ ถัก X ธรรมดานะคะเราเริ่มถักตั้งแต่ชาย ชายเสื้อข้างล่างขึ้นมาหาข้างบนกลับไปกลับมากลับไปกลับมาจะได้ห้าแถวนะพอขึ้นแถวที่หกเหมียวจะทำเป็นช่องกระดุมนะคะ เอ่อเราก็ต้องมาวัดเราก็ต้องด้วยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรใช้สายตากะเอานะคะเนี่ยค่ะ ให้มันตรงๆกันอย่างเงี้ย นะคะเหมียวจะถัก X มาสักมาสัก ห้าเอ็กซ์ ก่อน นะคะเดี๋ยวลองดูก่อนเนาะสัก ห้าเอ็กซ์ ก่อนนะคะเดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึง ขอปรับกล้องลงนิดนึงนะคะ โอเค อ่าต่อไปจะขึ้นแถวที่หกนะคะมันจะขึ้นแถวที่หก นะคะขึ้นแถวที่หก เดี๋ยวก่อนนะคะขอถักตรงนี้ใหม่ ถึงไหนแล้ว อ่าถัก X นะคะ แล้วก็ขึ้นแถวที่หกนะคะโซ่หนึ่ง แล้วก็ X ลงไปที่ ช่องเดิมก่อนนะคะนับเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็ ห้า เอ็กซ์ อันนี้เดี๋ยวขอกะก่อนนะ ห้า เอ็กซ์ แล้วก็เมย์จะใส่โซ่ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้า แล้วก็จะนับช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ไป X ตรงช่องที่ห้า นะคะเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเอากะก่อนนะคะเหมียวขอกะก่อนยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่จากนั้นลองมาใส่กระดุมดูก่อน ถ้ามันได้เราก็ถักต่อเลยค่ะ เดี๋ยวขอใส่กระดุมก่อนนะ อันนี้มันก็จะหลายขั้นตอนนิดนึงค่ะเสื้อตัวนี้นะคะลายง่ายก็จริงแต่ว่าหลายขั้นตอน ต้องมาลองใส่ดูก่อนว่าใส่ได้ไหม แบบนี้ค่ะเราลองใส่ดูก่อนใส่ได้ไหมแล้วข้างบนอ่ะมันพอดีกันไหม นะคะ เท่าที่เหมียวดูนะคะเหมียวความรู้สึกว่าเดี๋ยวขอดูก่อน ได้ไหมเอ่ย อ๋อ รู้แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ ถือว่า ถือว่าไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเหมียวขอแก้ โอเค แสดงว่าไม่ใช่ นี่ค่ะ มันต้องค่อยๆดูไปก่อนนะคะ แสดงว่า เอ่อ ไม่ได้ถัก ตอนแรกเรามา เดี๋ยวขอรื้อก่อนนะคะ ขอรื้อก่อน ขอลงสักแค่สามพอค่ะ สาม เอ็กซ์ เดี๋ยวนะคะ อ่ะ กลับมานะคะ กลับมาก่อน แล้วก็ x ลงไปที่ช่องเดิมก่อนนะคะ นับเป็น x ที่หนึ่ง ไป x ที่สอง ไป x ที่ สาม แล้วก็โซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยขอลงช่องที่ห้า อ่า ตรงที่เป็น ช่องตรงนี้ค่ะ ใครจะใส่โซ่เท่าไหร่ก็ต้องดูที่กระดุมเราด้วยนะคะ บางคนกระดุมใหญ่ก็เป็นโซ่หก โซ่เจ็ดอะไรก็ว่าไปอย่างนี้เนาะ กระดุมเล็กก็ โซ่สาม โซ่สี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ที่กระดุมเรานะ โอเค ขอลองอีกสักรอบหนึ่งก่อนจะได้ไหม เมื่อกี้เหมือนมันไม่พอดีนะคะ ทุกคนกะด้วยสายตาเอานะคะ ว่าได้ไหม โอเค เหมียวได้แล้วนะคะ โอเค แสดงว่าลดลงไป สอง เอ็กซ์ นะคะ โอเค ได้แล้วของเหมียวโซ่ห้าพอดีนะคะ โซ่ห้าพอดี จากนั้นที่เหลือเราก็ถัก ถักไปอีกสักประมาณหนึ่งอ่ะ ได้พันกันซะละ เดี๋ยวนะคะ อ่า โซ่ห้า แล้วก็ x เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ถักไปประมาณหนึ่ง เพื่อให้ เพื่อเราจะไปทำอีกช่องที่สอง อันนี้เหมียวได้ คือเหมียวถักเริ่มแรกน่ะ สาม เอ็กซ์ ก่อน จากนั้นก็โซ่ห้านะคะ โซ่ห้าช่อง ถัก x ไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปต่อลายที่สอง เดี๋ยวเราค่อยไปดู ให้มันตรงกับกระดุมตัวเม็ดที่สองอะค่ะ อันนี้คือแถวที่หกนะ อันนี้คือแถวที่หก เอ่อ เมย์จะบอกว่า เอ่อ ถ้าบางคนที่อาจจะถักอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ไม่ได้ถักสิบแถวเหมือนที่เราถักนะคะ อย่างเช่นสมมติว่า บางคนอาจจะกระดุมใหญ่กว่านี้อาจจะถักสักสิบสองแถว สิบสามแถว ทุกคนต้องหารครึ่งนะคะ ถ้าเป็นสิบ สมมติว่าสิบสองแถวเงี้ย เราก็ต้องถักฝั่งเนี้ย เอ่อ หกแถวประมาณนี้นะคะ หกแถวแล้วแถวที่เจ็ดค่อยทำเป็น เป็นช่องกระดุมอย่างนี้นะคะ นะคะ ประมาณนี้ต้องหารครึ่งก่อน จากนั้นค่อยถักแถวถัดไปให้เป็นช่องกระดุมแบบนี้นะคะ เหมือนของเหมียวสิบแถว เนาะ สิบแถวฝั่งด้านโน้น อันนี้เหมียวขึ้นแถวที่หก ก็คือหารครึ่งอะค่ะ แถวที่หก เราก็ทำเป็นช่องกระดุมแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็กะกะเอาประมาณนี้ เพราะว่ากระดุมเรามันต้องอยู่ตรงกลางเนาะ ประมาณนั้นนะคะ เอ่อ ต่อไปก็จะเป็นกระดุมที่สอง นะคะ มันก็จะยุ่งยากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูกระดุมที่สองก่อน ว่ากระดุมที่สองเรามันอยู่ประมาณไหน เราก็ต้องหากระดุมที่สองมา ใส่กระดุม ใส่กระดุมแรกไปก่อนนะคะ ลองใส่กระดุมแรกไปก่อน นะคะ จากนั้นก็มาที่กระดุมที่สอง นะคะ กระดุมที่สองว่า ประมาณไหน ถ้าไม่อยากให้ตรงนี้มันเลื่อนนะคะ เดี๋ยวเอา marker มา มาแปะตรงนี้เนาะ ไม่ได้เอา marker มา มาทำตรงนี้เดี๋ยวกลัวไม่เท่ากัน โคนเดี๋ยวไปเอา mark marker มาใส่ดีกว่าเพื่อความชัวร์นะคะ กลัวว่าเดี๋ยวถักไป ช่วงท้ายเดี๋ยวไม่ตรงกันนะคะ เดี๋ยวใส่ marker ล็อกไว้ก่อน กลัวว่ามันจะไม่ตรงกันเดี๋ยว งานจะเบี้ยวนะคะ นะคะ ล็อกให้มันให้มันอยู่ด้วยกันแบบเนี้ย ประมาณนี้ ต้องมีตัวช่วยต้องมี marker ในการช่วย อันนี้ก็หาที่ล็อกไว้ ตรงตรงไหนก็ได้ค่ะ ล็อกให้มันแบบ ให้มันติดกันสักหน่อย ล็อกล็อกไว้แบบเนี้ยเนี่ยค่ะ อ่า ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ว่า มันตรงกันไหม ประมาณไหน ประมาณนี้ได้หรือเปล่า คิดว่าไม่ได้ เดี๋ยวเหมียวจะขอถัก อ่ะ อย่างนี้จะง่ายกว่าเนาะ นะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะ น่าจะยังไม่ได้ เดี๋ยวถัก ถักไปอีกสัก สามเอ็กซ์ ถักไปอีกสัก เอ่อ สัก สามเอ็กซ์ ดูก่อน หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ สาม เอ็กซ์ ได้ไหม อ่า สาม เอ็กซ์ ไม่พอ เดี๋ยวขออีกสัก สัก หนึ่ง เอ็กซ์ อีกสัก หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ อ่ะ หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็โซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ โซ่ ห้า เดี๋ยวลองดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงช่องที่ห้าค่ะ อ่ะ เนี่ยค่ะ ต้องค่อยๆทำไปค่ะ ถ้าเป็นกระดุมมันจะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่ ใส่ดูว่ามันโอเคไหม เนี่ยค่ะ ว่ามันได้ไหม โอเคไหม ได้หรือเปล่าเดี๋ยวนี้ขอ marker ไว้ก่อนดีกว่า เออหมายว่ามัน มันนี่ไปเดี๋ยวขอลด <laughs> เมื่อกี้ยังเพิ่มอยู่เลยแต่ว่าขอลด ลด ลดสองช่องค่ะ อ่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ ตรงนี้เหมือนไม่รู้นะว่าเหมียวถัก X มาเท่าไหร่ไม่รู้เลย เนี่ยค่ะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยค่ะ มันก็ต้องดูอย่างนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันก็ต้องทดลองทำแบบนี้ไปก่อนนะคะ นี่ จากนั้นก็ลองใส่ดู ว่าจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ ได้ไหม นี่ค่ะ แล้วเราก็มาพลิกดู เนี่ยหมายว่าเหมียวได้แล้ว โอเค เนี่ยค่ะ ได้แล้วนะ คิดว่าน่าจะได้แล้วแหละ เนี่ยค่ะ ได้หรือเปล่าเนี่ย อ่ะ คิดว่าได้แล้วนะคะ โอเค ได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะคะ จากนั้นตรงเนี้ยเท่าไหร่เหมียวไม่รู้ เดี๋ยวขอดูก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อ่ะ สิบเจ็ด เนาะ จากนั้นเหมียวจะถักไปอีก สิบเจ็ด นะคะ ลองดูแล้วกัน ลองดูก่อน สิบเจ็ด ตอนนี้เราได้ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ เราได้ หนึ่ง เอ็กซ์ สิบเจ็ด ใช่ไหม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อ่า สิบเจ็ดเนาะ สิบเจ็ดแล้วใส่โซ่ห้าเลยนะคะ สาม สี่ ห้า แล้วเราค่อยไปนี่อีกทีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงช่องที่ห้า อ่ะ โอเค เหมียวเชื่อว่ามันน่าจะไม่ค่อยพอดีหรอก เพราะว่าเหมียวกะเอานะคะ ตรงที่วางกระดุม เหมียวไม่ได้นับอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าขี้เกียจนับค่ะ ขี้เกียจนับ ไม่ ไม่ เป็นคนไม่ค่อยเป๊ะค่ะ คือแบบ กะกะด้วยสายตาเอานะคะ ดูก่อนว่ามันโอเคไหม ได้ไหม นะคะ ก็จะประมาณนี้ อ่า ใส่เม็ดนี้ด้วย ถักเสร็จก็ใส่ไปเลยนะคะ ได้หรือเปล่า ขอดูก่อนนิดนึงนะคะ อ๋อ ถ้างั้นแสดงว่าอันนี้จะต้องถัก ก็ไม่ต้องถักอีกนะคะ ถักไปอีกสัก สักสอง ประมาณสองนะคะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อ่ะ แสดงว่าได้สิบเก้า สิบแปด สิบเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ คิดว่าน่าจะได้แล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงช่องที่ห้า นะคะ คิดว่านะ คิดว่าน่าจะโอเค นะคะ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ได้หรือเปล่า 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 เดี๋ยวดูก่อน มันก็โอเค อ่ะ โอเค เหมียวได้แล้วนะคะ เหมียวว่าเหมียวได้แล้ว เหมียวได้แล้ว นะคะ อ่ะ เหมียวได้แล้วนะคะ อันนี้ตอนแรกเราได้มา สิบเจ็ด เอ็กซ์ อันนี้มา สิบเก้า เอ็กซ์ ตรงเนี้ย เดี๋ยวจะลอง สิบเจ็ด เอ็กซ์ ก่อน อ่ะ สิบเจ็ด เอ็กซ์ ก่อน อันนี้ได้ หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วนะคะ กระดุมกระเดิมไม่ได้ถอดแล้ว หนึ่ง เอ็กซ์ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อ่ะ สักสิบแปดแล้วกัน สิบแปดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า แล้วนะคะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงช่องที่ห้า อ่ะ เดี๋ยวลองดูรอบนี้ จะได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวขอ marker จะได้หรือเปล่า ลองดูนะ อ่ะ โอเค ได้ไหม โอ้ ได้นะคะ สรุป แต่ละ แต่ละ อ่า แต่ละกระดุมจะไม่เท่ากัน สิบเจ็ด สิบเก้า สิบแปด มันจะได้แบบนี้นะ พอมาดูแถวสุดท้ายมันจะตรงไหม แถวสุดท้าย ท้ายก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไม่ขอ หนึ่งนะคะ แถวสุดท้าย เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงก่อนนะคะ อ่า ได้แล้วแหละ โอเค อ่ะ ลองสักสิบแปดแล้วกันเนาะ ใส่ไปสัก สิบแปด เอ็กซ์ อันนี้ทำให้ดูตั้งแต่เม็ดแรกยังเม็ดสุดท้ายเลยนะคะ อ่ะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็สิบแปด เดี๋ยวลองดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า น่าจะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องที่ห้า ช่องที่ห้านะคะ อ่ะ โอเค ดูก่อน โอเค ดูก่อน น่าจะไม่ตรงนะเนี่ย ตรงไหม ไม่ตรงค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวขอลงสัก สอง เอ็กซ์ ไปต่ออีก สอง เอ็กซ์ ก่อน ลองดูก่อนเนาะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงช่องที่ห้า อ่ะ ถักให้สุดเลย หนึ่ง สอง สาม สุดท้ายเหมียวได้ สาม เอ็กซ์ นะคะ เอ๊ะ เท่าๆกับฝั่งโน้นเลยอะ อ่ะ ลองดูก่อนนะ น่าจะ ประมาณนี้ไหม อันนี้คือเม็ดสุดท้ายแล้วนะคะ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวดูผลงานกันนะ ว่ามันเป็นเยี่ยงไรนะคะ ได้ไหม ได้ไหม ก็ได้อยู่นะคะ เออ ได้พอดีเลย ได้ค่ะ ได้ สรุปว่าของเหมียวโอเค รู้สึกว่า <laughs> อันแรกเนี่ย ของเหมียวนะคะ มันจะเริ่มต้นถักครั้งแรกตัวเนี้ย สาม เอ็กซ์ ทำกับทำทำทำที่ใส่กระดุมแล้วก็มา สิบเจ็ด เอ็กซ์ เนาะ สิบเจ็ด เอ็กซ์ สิบเก้า เอ็กซ์ สิบแปด เอ็กซ์ อันนี้ อันนี้ สิบแปด หรือ สิบเก้า นี่แหละจำไม่ได้ แล้วก็ตามด้วยถัก X สุดท้าย สาม เอ็กซ์ นะคะ ก็ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ประมาณนี้นี่ค่ะ ค่อยๆทำไปแบบนี้ค่ะ มันที่เหมียวทำนี่ค่ะ นะคะ หา marker มา มา mark ใส่ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันเลื่อน mark mark ตรง อ่า ข้างบน mark ข้างล่าง mark ระหว่างนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเผื่อถ้าเราไม่ mark ตรงท้ายอ่ะ เหมียวก็ลืมตอนแรก ถ้าเรากะไปทำไปทำไป เอ้า มันไม่พอดีกันตรงท้าย เดี๋ยวมันจะ มันจะมีปัญหานะคะ โอเค เนี่ย โอเค ลงตัวแล้วค่ะ เนี่ย สวยด้วยสีฟ้า สีฟ้าน้ำทะเลนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ อันนี้ไม่แกะออกเลย อันนี้เป็นแถวที่หกเนาะ เป็นแถวที่หกนะคะ แถวที่หกของเหมียวนะ เหมียวขอถอดกระดุมก่อน ต่อไปก็จะขึ้นแถวที่เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ เหมียวก็จะถักต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ก่อน ขอแกะกระดุมก่อน แกะยากจัง ถ้าใคร ถ้าใครได้ดูที่ถักเป็นเสื้อแขนยาวสีชมพูคลิปที่แล้ว ก็จะใช้หลักการเดียวกันนี่แหละค่ะ คล้ายๆกันเลย ครั้งที่แล้วก็ใช้กระดุมแบบนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้มันเหลือ ตอนแรกว่าจะเอาไปหาซื้อกระดุมไม่มีเวลาไปหาซื้อเลยค่ะกระดุม นะคะ อยากได้กระดุมสี อยากได้กระดุมสีขาวอะค่ะ ไม่มีเวลาไป อ่ะ โอเค พอมาถึงตรงนี้เสร็จนะคะ ต่อไปเหมียวจะขึ้นแถวที่เจ็ด แถวที่เจ็ด อันนี้เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ พลิกงานกลับ X ลงไปที่ช่องเดิม อันนี้มันจะ แล้วก็ X ถัก X ไปเรื่อยๆ ของเหมียวจะได้ สาม เอ็กซ์ ตรงนี้นะคะ ถัก X เสร็จ ในช่องนี้ก็ถักไป ห้า เอ็กซ์ ตามจำนวนโซ่เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า เอ็กซ์ นะคะ ให้มันเต็มๆช่องจะได้สวย จากนั้นก็ถัก X ปกติค่ะ ถัก X ปกติ ในช่องโซ่ ใครถักโซ่เท่าไหร่ก็จำนวน X เท่านั้นนะคะ ก็คือถักให้มันเต็มช่อง นะคะ นี่ ก็แบบนี้ค่ะ โอเค นี่เหมียวขึ้นแถวที่เจ็ดแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ถักวนไปเรื่อยๆ ถักกลับไปกลับมานะคะ ตามจำนวนที่เราต้องการ ให้พอดีกับอีกฝั่งหนึ่งที่เราถักนะคะ อันนี้เหมียวแถวที่เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็ประมาณสี่แถวนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนคะนี่เหมียวก็ถักตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใส่กระดุมแล้ว สวยจังเลยเนี่ยค่ะ ก็โอเคอยู่นะกระดุมอันนี้ <laughs> สีดำตัดกับสีทองเนี่ยค่ะเหมียวได้ใส่ตรงนี้แล้ว นี่แกะให้ดูแกะให้ดูใส่ไปเรียบร้อย ตรงนี้ถ้าถักเสร็จแล้วก็ตัดไหมไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะใส่ก็พอดีเลยอะ พอดีเลยนะคะกับตรงเนี้ย เหมียวถักสิบแถวนะคะ X ทั้งหมดสิบแถวนะนี่ นี่ค่ะเห็นชัดไหมต้องดูแนวนอนเนี่ย เห็นชัดเลยนี่ค่ะ โอเคก็ถือว่ามันตัดกับกระดุมได้สวยอยู่เหมือนกันนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วตรงช่วงกระดุมนะคะ นี่ค่ะ โอเค น่ารัก นี่ค่ะ ชอบจังเลยค่ะตรงเนี้ยมันดูแบบ เป็นระเบียบดีมากๆเลย นะคะ อ่าก็เสร็จไปในช่วงของกระดุมนะคะ